สวัสดีครับพี่ชายครับ
สวัสดีครับน้องชาย
และก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
คุณชายขายที่ครับ
คุณชายขายที่นะครับ พามาชมที่ดินแปลง ขนาดกำลังพอเหมาะนะครับ
ใช่แล้วครับ ต้องเรียกว่าขนาดกระทัดรัด
กระทัดรัดนะครับ
นะครับ
และก็อยู่ในชุมชนนะครับ
ใช่แล้วครับ
นะครับเพราะว่าถนนด้านหน้านี้นะครับ ที่เรามองเห็นตรงแยกนั้นคือ สามศูนย์ห้าสอง นะครับ เข้าจากซอยมาประมาณร้อยเมตรครับ
ใช่ครับ ก็จะมาเจอที่ดินที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่ด้านหน้าเนี่ยติดถนน สี่ เมตรทำทางเข้าส่วนบุคคลเอาไว้นะครับ
ครับ
เข้าไปแล้วก็ที่ดินเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับ
ครับ
ก็เข้าเป็นถนนส่วนตัวเข้าไปเนี่ยประมาณ สิบห้า เมตรนะครับ
ครับผมต้อง
ส่วนที่ดินด้านหลังเนี่ยก็จะมีขนาดความกว้าง สิบห้า เมตร ยาว ยี่สิบสี่ เมตรพื้นที่เนี่ยโดยประมาณ
โอเค
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางวา
ครับถนนนะครับเป็นถนนส่วนบุคคลนะครับที่จะเข้าที่ดินแปลงเล็กแปลงนี้นะครับ ขนาดถนนที่เข้าส่วนบุคคลนะครับ ก็ประมาณ
กว้าง สี่ เมตร
สี่ เมตรนะครับ
ยาวประมาณ สิบห้า เมตรครับ
สิบห้า เมตรก็จะเจอที่ดินที่เป็นแปลงที่ดินของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปชมทัศนียภาพในด้านบริเวณที่ดินนะครับ
ครับ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางวา ลักษณะที่ดินเนี่ยก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถ้าเราไม่นับรวมตรงส่วนที่เป็นถนนส่วนบุคคลเข้ามาที่ขนาดกว้าง สี่คูณสิบห้า เมตรเนี่ยนะครับ
ครับ
พื้นที่ด้านหลังเนี่ยก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยครับ ขนาดความกว้าง สิบห้า เมตรนะครับ แล้วก็ยาว ยี่สิบสี่ เมตร ความสูงจากระดับน้ำทะเลของที่ดินแปลงนี้ สามร้อยแปดสิบสอง เมตรนะครับ
ครับ
ที่ดินเนี่ยหันหน้าทางทิศตะวันตกนะครับ ด้านหลังของที่ดินแปลงนี้เนี่ยจะได้เห็นวิวเขานะครับ ขนาบซ้ายขวาเลยนะครับน้องชาย
ครับ
ด้านซ้ายเนี่ยก็คือเทือกเขาใหญ่
ครับผม
นะครับ ก็จะเห็นวิวแบบนี้เลยครับ
ครับ ถ้าเกิดมีตัวบ้านขึ้นมานะครับ ก็จะสามารถเทควิวเขาได้ชัดเจนกว่านี้นะครับ
ถนนที่ผ่านหน้าที่ดินเนี่ยก็เป็นถนนลาดยางขนาดกว้าง หก เมตรเลยนะ เข้ามาจากเส้น สามศูนย์ห้าสอง เนี่ย ถ้าเราวิ่งตรงออกไปเนี่ย ก็จะเป็นเส้นทางลัดที่ไปออกท่าช้างใต้
ครับผมไปออกหมู่บ้านท่าช้างใต้ได้
นะครับ ใช่ครับใช่
นะครับ
ซึ่งข้างในเนี่ยเป็นบ้านของคนกรุงเทพ เข้าไปปลูกอยู่เยอะแยะเลยนะ
ครับผม
อ่า อ่า แล้วก็ที่ดินแปลงนี้เนี่ยถือว่าอยู่ในย่านชุมชน แต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดว่าแออัดนะครับ
ครับ
เพราะว่าฝั่งตรงกันข้ามเหมือนจะเป็นโรงแรมนะ แล้วก็ก่อนถึงที่ดินแปลงนี้เนี่ย ก็เป็นลักษณะของรีสอร์ท
ครับผม
นะครับ ก่อนถึงที่ดินเนี่ยก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับ
ครับ ราคาดีกว่าครับพี่ชายครับ
ครับผมท่านเจ้าของนะครับ เปิดราคาขายไว้ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทกับพื้นที่ดิน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางวา ที่อยู่ในตำบลหมูสีนะครับ
ครับผมราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะครับกับที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ในชุมชนตำบลหมูสีนะครับ ถ้าสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับรบกวนติดต่อมาที่ช่องคุณชายขายที่ได้เลยนะครับพี่ชายและน้องชายรอรับโทรศัพท์ท่านผู้ชมอยู่นะครับ
ครับผม
ติดต่อที่เบอร์
ศูนย์หกสี่ เจ็ดเก้าเจ็ด แปดเก้าเจ็ดแปด ยินดีให้บริการทุกๆท่านเลยนะครับ
ครับผมและก็ถ้าชอบชื่นชมช่องคุณชายขายที่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ชายและน้องชายด้วยนะครับแล้วก็ถ้า ถูกใจที่ดินแปลงไหนนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วก็ถ้า มี ในใจอยากให้พี่ชายและน้องชายช่วยหาที่ดินให้นะครับก็รบกวนโทรเข้ามาปรึกษากันได้นะครับ
ครับ หรือว่าถ้าจะให้เราไปทำคลิปสำหรับท่านที่มีที่ดินแล้วอยากจะขายเนี่ย เราก็ยินดีนะครับเข้าโทรเข้ามาพูดคุยรายละเอียดกันนะครับ
ครับผม ครับผม ได้เลยครับ ครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ